สวัสดีครับผมไก่นุกูลนะครับ
สวัสดีครับ ครับวัน amado 10 Card ครับ
วันนี้ผมมีเทคนิคง่ายๆในการที่คุณจะทำธุรกิจเกี่ยวกับ Ten Card ได้ง่ายๆ คือถ้าคุณขาย Ten Card ให้ใครได้แล้วและคุณอยากให้ทีมคุณโตนะครับรีบดึงครับดึงเขาเข้ามาใน Facebook กลุ่มปิดที่ชื่อว่า Amado Ten Card บัตรพารวย
อมาโด 10 Card บัตรพารวย
เพราะว่าเขาจะได้
สิทธิประโยชน์มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการขายนะครับรวมถึงข้อมูลข่าวสารกิจกรรมต่างๆและพิเศษสุดนะครับคือคลาสเรียนนะครับที่
รู้อะไรบ้าง
ไม่รู้จะตีมูลค่ายังไงเลยเพราะว่ายิ่งเรียนยิ่งรวยนะครับ
ยิ่งเรียนยิ่งรู้ยิ่งรู้ยิ่งรวยครับรู้กับไม่รู้รวยกับไม่รวยคุณเลือกอะไรครับถ้าคุณเลือกอันแรกคือรวยคุณต้องรู้ครับคุณอยากรู้ง่ายๆแค่มาเรียนกับเรา
ยิ่งรวย
เสียเวลาแค่ชั่วโมงหนึ่งทำให้คุณไม่ต้องเสียเวลาไปเป็นปีดีนะครับ เจอกันครับ